อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ วันที่ 14 วันวาเลนไทน์นะครับ ก็เป็นวันแห่งความรัก วันนี้ วันแห่งความรักของ ควาญช้างนะครับ ของพวกผมก็คือ มาหา ตัดอ้อย หาของหวาน ให้ ช้างกินนะครับ ให้เด็กๆก็คือ ให้เขาได้กิน ก็มีความสุขนะครับ ก็คือเป็นวันแห่งความรักของพวกผมนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเอา มาคันเดียวนะครับผมมาคันเดียวก็มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันตัดอ้อย ก็อยู่บางพระนะครับ อยู่บางพระนะครับ ก็จะมีตึก ไม่รู้ตึกอะไรนะครับผม ก็ วันนี้มาตัดอ้อย หาของหวานให้ ช้าง กินนะครับ วันพิเศษยอมเหนื่อยมาตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงเป็นยังไงบ้างครับ พี่จง
ครับผม
ไอ เหนื่อยไหมครับ
มันก็ เหนื่อย
ฮะ
มันก็เหนื่อย
เหนื่อย
เราก็ต้องสู้
<laughs>
ทำไง
เพื่อให้ช้างเนาะ
ครับ
เพื่อให้ช้างได้กินของอร่อย
นั่นแหละ เราต้องกินของหวาน
ของหวาน วันนี้อ้อยสวยไหมครับผม
สวยมากเลยครับ ตรง
อ้อยสวย นะครับ วันนี้มาคันเดียวนะครับ
เหนื่อยเราต้องสู้
ก็จัดหนักจัดเต็มเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่
ก็คิดถึงพ่อใหญ่ร้านนะครับ ถ้า พ่อใหญ่ร้านอยู่นะก็จะมาด้วยนะครับผมพ่อใหญ่ร้าน ให้คุณยายบัวนาคุณตาทองหล่อได้กินด้วยนะครับ ก็ จัดให้วันนี้
ถ้าเราไม่สู้ช้างก็อด
อ๋อก็อด
เราต้องสู้ สู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้
ครับ
เหนื่อยเราก็ต้องสู้อดทนเอา
วันนี้จะอัดเยอะไหมครับเต็มคอกไหมครับเต็มรถไหม คิดว่าจะเอาเต็มไหมครับ <laughs> ก็เยอะแล้วนะครับผมนู่น ตัดไว้เยอะ อันนี้อ้อยนี้ก็คืออ้อย ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับที่ เขาให้มาตัดนะครับ เป็นเพื่อนช้างอยู่พัทยานะครับอยู่กับทิงลายนะครับ ด้วยกันเขามาบอกนะครับ เขาโทรมาบอกก็ขอขอบคุณเพื่อนช้างด้วยกันนะครับที่ ไม่ทิ้งกันนะครับก็แบ่งปันกันนะครับแบ่งปัน กันให้ มาตัดอ้อยเขาก็ตัดไปแล้วนะครับผมตัดไปแล้ว6 โลหนึ่ง อันนี้ผมก็ มาตัดเหมือนกันนะครับ มาตัดเหมือนกัน อ้อยนี้ก็จะ เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า ทางเจ้าของสวนเขาต้อง ใช้เวลานะครับเพราะว่าเขาต้องใช้ที่นะครับ ใช้ที่ประมาณ 2-3 วันนะครับ 2-3 วัน นี่ก็คือตาจงก็เป็นคนแบกนะครับผมก็เป็นคนตัด นะครับตัดกองไว้นะครับ ครับ แบกขึ้นรถเลย เพราะว่าเอารถคอกสูงมานะครับผมวันนี้ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะ เสร็จแล้วก็เอาไปให้ เด็กๆกินวันนี้ช้าง8 เชือกได้กินเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปถ่ายคลิป ขอตัว ตัดอ้อยทำงานก่อนนะครับเดี๋ยว อีก สักพักหนึ่งก็จะถ่ายคลิป ตอนที่ลง ให้ ช้างได้กินนะครับอีกนะครับผม ฝาก ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ ก็ ถึงที่หมายนะครับ นี่ก็ได้ให้ช้างกิน เดี๋ยวจะเอาช้างเข้านะครับ อันนี้ก็คือทำความสะอาดก่อนนะครับผม มาดูว่านานๆได้กินของหวานทีเป็นยังไง นะครับ บัว หาบัวกันเนี่ย เดี๋ยวจะเอาน้องออมทอง เข้ามานะครับเดี๋ยวเก็บขี้ช้างก่อนนะครับเก็บทำความสะอาดที่นอนก่อนนะครับ สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ เอาอ้อยให้ช้างยามเย็นนะครับผม หลังจาก อาบน้ำอาบท่ากินน้ำเสร็จ อันนี้ก็คือพลายเบลลี่นะครับผมวันนี้ก็ได้กินต้นกล้วย ต้นอ้อยนะครับแล้วก็สับปะรดนะครับ ของ ควานนะครับ ของควานมาให้นะครับ นี่น้องออมทอง อันนี้พี่จงนะครับตาจงก็ เหนื่อยไหมครับ ตาจง เหนื่อยไหมครับสวัสดีครับ ตาจงก็ลงอ้อยนะครับผมวันนี้ ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์ ก็คือ จัดให้ ลูกๆเด็กๆได้กินนะครับ ก็คือ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักของ ควานช้างนะครับ ก็ สวัสดีครับเร็ว ใบทอง ครับสวย ครับ นี่ครับใบทอง อ้อยวันนี้กินอ้อยหวานแล้วก็ มีต้นกล้วยด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือตาจง ส่วนน้องออมทองของเรากินไม่สนใจโลกเลยนะครับผม ก็ สวัสดีวันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนทุกท่าน ขอให้รักกัน นะครับขอให้รักกันมากๆนะครับ ขอให้มีความสุข วันแห่งความรักนะครับขอให้มีความสุข นะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนานะครับ นี่บรรยากาศทางหลังก็เป็นที่โชคทวี นะครับ นี่ก็คือบัวเงินนะครับบัวเงินของ ควานตะจงนะครับ ของควานตะจงสีดอบัวเงิน ตกมัน2 เดือน 3 เดือนแล้วครับ วันนี้ก็ ควานก็จัดให้ ทางหลังก็คือโชคทวี โชคทวีก็ หายตกมัน ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ โชคทวี ทางหลังก็จอกา นะครับ ทางหลังนู่นก็จอกานะครับ แล้วก็นำโชคนะครับนำโชคตกมันหนักเลยนะครับนำโชค ทางนำโชคก็อยู่ห่างเขาตกมันหนักเลยนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปให้นำพลายนำโชคนะครับ ก็แบ่งกันนะครับผม ต้องแบ่งกัน วันแห่งความรัก มาดูเด็กอ้วนของเรานะครับ กินไม่สนใจเลยนะครับ กินแบบ อ้วนๆเลย เต็มที่เลยนะครับ ดูท้องนะครับ วันนี้ก็จัด ให้ตามเคย วันวาเลนไทน์ของควานช้างนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหน ก็หาอาหาร หาหญ้าหาอาหารให้เขากินอย่างเต็มที่เลยนะครับผม อย่างให้เขากินอย่างมีความสุข โอ้โหน้องออมทองทำไมอ้วน อ้วนจนเตี้ยขนาดนี้นะครับผมดูนะครับ โอ้โห เหมือนเขาจะมีความสุข เหมือนเขาจะมีความสุขมากเลยนะครับ ก็ นี่แหละครับเป็นวิถีของควานช้างนะครับ เป็นวิถีของคนเลี้ยงช้าง โอ้ ก็ตัดมาเยอะเหมือนกันนะ
ลงมูนี้เลยทีเดียวเลย
ลงทุนเละ ทุนเละ แบ่ง
บอ เอาบัวก็ลงกินนี่เลยไอ้ที่ยืมเบรกเอา
แล้วแต่เจ้าตัว
เออไปลงไอ้เรามองกันได้ตัว
ไปลงนั่นนะไปลงนั่น
สิขับรถให้ดอก ซอยน้ำหัว
อันนี้สามอันนี้สามโต้บิลลี่
สามตู้
บิลลี่
นี่เจ้าเอานี่ 3-4 ตัวเลย
เอาหันสองตู้
ก็ลง3-4 กองเลย
นี่ก็ได้กินของหวานนะครับแล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็สับปะรดนะครับโอ้โห ก็
มีแรงไหม
อุดมสมบูรณ์
ตัดหรือเปล่า
อุดมสมบูรณ์ดีนะครับอาหารการกิน เด็กอ้วนของเรา ส่วนพี่ใบทอง ก็
กู้ใบโมง
โอ้
4 โมง
พี่ใบทองก็กินจน
4 โมงไง
ดำเมื่อกเลยนะครับพี่ใบทองอาบน้ำมาดำ เพราะว่าพี่ใบทองเป็นช้างที่ผิวดำนะครับผม
คือแก
นี่มันตัดมาทำมีรถนึงนั่น
ต้องนั่นแหละ
ก็คลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ ผมก็
มันเบี้ยว
ช้างทั้งหมดก็เหลืออยู่
เดียวยาว
เออ
เดียว
8เชือกนะครับผม แล้วก็ คิดถึงพ่อใหญ่ล้านนะครับ ถ้าว่าพ่อใหญ่ล้านอยู่นี่ คักเลยรถเราเอามาบ่ได้ดอก ก็คิดถึงพ่อใหญ่ล้านนะครับ
แต่รถเราคนบริ
ก็พวกผมก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
เอาใช้มาเลยมานะแต่นี้